คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหุ้นดาวโจนส์ปกติกันก่อน หุ้นดาวโจนส์เมื่อคืนออก สี่ ห้าแปดหกศูนย์ สี่ห้าแปดหกศูนย์ เลขห้าเลขแปดเลขห้าเราไม่มีเลขสี่ มีเลขแปด สูตรที่หนึ่ง เข้าที่เลขแปด สูตรที่สองมาเลขสี่ สูตรที่สามพลาดไปนะครับ สูตรเลขเด่นเรายัง ไม่พลาดยังมาอยู่ เราจะใช้สูตรเดิมในการคำนวณ นี่เข้าสองสูตรสูตรนี้สูตรนี้หลุดไป แต่เลขสี่นี้ดันมาหลักร้อยซะ เอามาดูวิธีคิดวิธีคำนวณกันต่อ สี่ห้าแปดหกศูนย์ วิธีคิดสูตรมีอยู่ว่าสิบบนบวกสิบล่าง หน่วยบนไม่ใช่สิบบนหน่วยบนคือเลขสี่ บวกสิบล่างคือเลขสี่ ได้เท่าไหร่ก็ไปบวกห้าจะได้เลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว หน่วยบนคือเลขแปด สิบล่างคือเลขหก แปดบวกหก ได้สิบสี่ ก็ใส่เลขสี่ แปดบวกหก ได้สิบสอง ไม่ใช่สิบสี่ สิบสอง แปดบวกหกได้ เออได้สิบสี่นี่วะได้สิบสี่ งง แปดบวกหกได้สิบสี่ สี่บวกห้า คงที่ เลขห้านี่นะครับ สี่บวกห้าได้เลขเก้า เพราะฉะนั้นหวย ดาวโจนส์ของเราเด่นวันที่ยี่สิบสอง ได้เลขสี่และเลขเก้านะครับ ดาวโจนส์ วันที่ยี่สิบสอง มีนา ดาวโจนส์ปกตินะครับใครจะดูดาวโจนส์ วี ไอ พี ไปดูอีกช่องหนึ่ง ช่องนี้ลงแต่หวยไทยกับดาวโจนส์ ปกติ กับออมสิน เลขเด่นได้เลขสี่และเลขเก้า สูตรเด่นสูตรที่สองได้เลข ห้าและเลขหก สูตรที่สาม ได้เลขสอง และเลขเจ็ดนะครับ จับสามสูตรชนกัน แอดจะฟันให้สูตรแรกเหมือนเดิม จับชุดก็จะได้ สี่ห้าสี่หก สี่สองสี่เจ็ด เก้าห้าเก้าหก เก้าสองเก้าเจ็ด ตามนี้นะครับ แอดจะฟันให้ สี่ชุดข้างหน้าเหมือนเดิม ใครจะไปซื้อกันไว้ก็ได้ ใครจะดูหวยไทยก็ช่องนี้เลยนะครับ อ้ายเซียง Studio มีวางหวยไทย หวยดาวโจนส์ วี ไอ พี ก็วางโอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ช่องช่องที่ลง ใครจะดูนี่ หวยหุ้น ช่องนี้ อ้ายเซียง Channel ช่องนี้นะครับ มีหวย ดาวโจนส์ วี ไอ พี หวยฮานอย ฟังให้ทุกวัน ใครจะเข้ากลุ่มก็ add ไลน์มาตามนี้ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย